คุณคือมันคุณลองคิดดูเดี๋ยวแล้วแล้วโลกโลกของความเป็นจริงอ่ะ ลูกเขาไม่ได้เจอเฉพาะคนในครอบครัวเขา เขาต้องไปเจอคนในสังคมเขาเจอเพื่อนเขาแล้วจะไม่มีเพื่อนสักคนหรือรุ่นพี่รุ่นน้องสักคนเหรอที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้คุณจะปิดปากเด็กทุกคนในโรงเรียนได้เหรอหรือว่าพอลูกเขาโตขึ้นเล่นโซเชียล แล้ว คนในโซเชียลจะมีเหรอที่เราเราสามารถห้ามคนทุกคนไม่ให้พูดเรื่องของเขาได้จริงๆเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับครอบครัวเขาบ่มสอนเข้ามาแบบนี้กรณีนี้ยิ่งชัดเจนว่ากรณีที่การที่พ่อแม่เนี่ยพร้อมใจกัน สร้างโลก ที่หลอกลวง ว่าลูกคือลูกเทพเทวดา
อืม
นะครับ ลองคิดดูความความไม่รู้ของเด็กความไร้เดียงสาของเด็ก อยากได้ความรักความอบอุ่นอยากได้การตอบสนองความต้องการทุกอย่าง จากพ่อแม่คือพอเราทำแบบนี้เราก็ยินยอมพร้อมใจที่จะ เอ่อทำตามที่พ่อแม่บอกเพื่อเราต้องการความรักต้องการการตอบกลับ นะครับคืนจากพ่อแม่พ่อแม่ถ้าเราทำอะไรแล้วเราทำตามเราได้ความรักเราได้รับการยอมรับยกย่องอย่างสูง แล้วก็ไม่ใช่แค่พ่อแม่พอขยายไปถึงสาวกทั้งหลายที่ก้มกราบการไปเด็กก็ไม่รู้อ่ะก็คิดว่าอ๋อทำแบบนี้ภาษาจิตวิทยาการเสริมแรงมันโอ้มันเสริมแรงขึ้นมันดูยิ่งใหญ่มันดูอลังการมันดูแบบเจ๋งมันดู เขาก็รู้สึกว่าพองฟูใช่ไหมฮะตัวตนเขาพองฟูกับสิ่งเหล่านี้พอพองฟูไปปุ๊บวันข้างหน้าพอมีคนมันเหมือนลูกโป่งอะฮะพอมันพอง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 พอไปเจอการปะทะกับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแล้วก็จิ้มลูกโป่งแตกปั้งเดียวนะครับลูกโป่งแตกไปพร้อมตัวตนที่แตกสลายมันก็หมายถึงชีวิตที่เขาต้องแตกดับไปด้วย อันนี้ไม่ใช่ว่าผมมาเกลียดชังอันนี้เป็นหลักจิตวิทยาไปสืบค้นได้มันมีหลายกระบวนการก็เรียกว่าพฤติกรรมของการบ่มเพาะของของครอบครัวแล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่ ที่เป็นภัยต่อเด็กในการเจริญเติบโตการหลอกลวงให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเทพเป็นเทพสมมุติเนี่ยนะครับมันทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยต้องจบชีวิตลงแน่นอน คือถ้ามันไม่เป็นจริงอย่างที่ผมพูดเนี่ย ผมจะไม่เสียใจเลยเพราะผมไม่ได้หวังร้ายกับเขา เขา ผมไม่ได้หวังร้ายและไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องมากลัวเสียหน้ากับเรื่องพวกนี้ถ้าเขาหยุดพฤติกรรมนี้ผมสบายใจผมจบเพราะเนี่ยถือว่าเราคุณปุ้ยก็ดีผมก็ดีใครก็ดีที่ฟังเนี่ยถ้าช่วยกันสะท้อนเรื่องนี้อย่างจริงจริงจังๆนะ ให้เขาหยุดพฤติกรรมเอาลูกเขาเนี่ยมาแขวนมาโชว์มาเสนอหน้ามาเสนอตัวมาเสนออะไรต่างๆเรากำลังช่วยชีวิตเด็กคนนี้จากเงื้อมือความโง่เขลาของพ่อแม่เขา มันมันโหดร้ายจริงๆคุณปุ้ยผมอาจจะบ้าๆบอๆในบางเรื่องเวลาคุยทนวยเวลาอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมโคตรซีเรียสเลยอ่ะ นี่ผมพูดแบบจากใจเลยนะไม่มีเรื่อง อะไรผมพูดจากใจเลยเออแล้วมันแบบผมรู้สึกว่า
น้อง
คุณคือมันคุณลองคิดดูเดี๋ยวแล้วแล้วโลกโลกของความเป็นจริงอ่ะ ลูกเขาไม่ได้เจอเฉพาะคนในครอบครัวเขา เขาต้องไปเจอคนในสังคมเขาเจอเพื่อนเขาแล้วจะไม่มีเพื่อนสักคนหรือรุ่นพี่รุ่นน้องสักคนเหรอที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้คุณจะปิดปากเด็กทุกคนในโรงเรียนได้เหรอหรือว่าพอลูกเขาโตขึ้นเล่นโซเชียล แล้ว คนในโซเชียลจะมีเหรอที่เราเราสามารถห้ามคนทุกคนไม่ให้พูดเรื่องของเขาได้จริงๆเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับวันหนึ่งถ้าเขาพลาดทุกวันนี้ไปดูขอโทษที เราก็แซวเราก็ล้อไปทำเป็นตลกปกฮาคือถ้าเขารับได้สนุกสนานไปด้วยหรือเขายังเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็โอเคแต่นับวันไปเนี่ย พอเขาเริ่มปะทะกับความเป็นจริงมากขึ้น พอเขาเริ่มปะทะกับความที่มันมีคนไม่พอใจเขาด้วยการกระทำเขาเอง ด้วยการกระทำของแม่เขาเองมากขึ้นเนี่ย ผลกระทบทั้งหมดเนี่ย มันจะย้อนกลับไปที่ครอบครัวนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องติดคุกติดคุกอะไรนะฮะแต่ ผมนึกไม่ออกเลยครับว่าเด็กคนนี้จะโตมายังไง ยิ่งถ้าวันนี้พ่อแม่เขาเป็นอะไรไปขึ้นมาเกิดแบบเส้นเลือดสมองแตกเกิดเป็นอะไรสะดุดล้มหัวฟาดเกิดอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่ ลูกเขาต้องอยู่ท่ามกลางสายตาแห่งความเย้ยหยันของสังคมเนี่ย แล้วเขาจะเอาภูมิคุ้มกันที่ไหน ไปอยู่รอดต่อไปได้ ใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องจริงๆที่ที่ผมเห็น แล้วที่ผมออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เพราะผมทำงานด้านเด็กมา นานมากแล้วอะแต่ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้เขาผมก็พูดแหละผมก็พูดในหลายที่ให้เขาเข้าใจไปสืบค้นดูได้ว่าผมก็พูดที่พมผมก็พูดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็พูดผมก็พยายามพูดว่าเรื่องนี้ต้องคุ้มครองเด็กอย่าเอาเด็กไปแขวนอย่างนี้ แต่กลับกลายเป็นคนที่เป็นคนในครอบครัวเขาเองกลับกลายเป็นทนายแบบนี้คุณพวกคุณทั้งหลายเนี่ยกำลังสร้างกำลังกระทำอาชญากรรมต่อเด็กผมกล่าวหาอย่างเงี้ยนะครับ